สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ไปได้หอยแครงมา หอยแครงฝรั่งดอกพี่น้องเอ้ยหอยหน่วยใหญ่ๆ จักเพิ่นได้มาแต่ไสถึกน้ำฮ้อนบาดเดียวอ้าปากจ้างปางนึกว่าสิเป็นคือบ้านเฮา สุกขั้นที่เอามาสุกเร็ว ตกใจ ถึกน้ำฮ้อนเลย มื้อนี้ว่าสิกินนั่นคือบ้านเฮานั่นบ่แม่นเด้พี่น้อง ถึกน้ำฮ้อนเลยอ้าปากหมดเลยว่า แต่ว่าหันหน่วยใหญ่เนื้อเหนียวเนื้อแน่น แซ่บอยู่ดอก พี่น้อง อันไปงานไทยมากกันเลย ซื้อมา2 กิโลนี่พี่น้อง2 กิโลมันอัน จังสันล่ะพี่น้องเอ้ยรสชาติ มันบ่คือบ้านเฮา กินให้มันหายากซื่อนี่ล่ะคิดอยากสตอก็ได้มาก ปาดมันฝาดแต่ว่ากินทั้งเปลือก ตัวนี้เปลือกฝาดครับ โอ้ยกินน้ำบ่ได้ดอก แกะเปลือกแกะเม็ดกินเอาน้องพี่น้อง มามามาเด้อพี่น้อง กินผู้เดียวนี่ล่ะ ถ้าวันอาทิตย์ละหมู่เข้ามา หมู่นั่งล่ำมาจังสิได้ซ้อมล่ำกันก็ได้กินข้าวกัน จังสิมีหมู่ มื้อธรรมดาก็เฮ็ดงานไปของมันเนาะพี่น้อง ต่างคนต่างเฮ็ดงาน ผักบุ้งจากบงกช Channel เพิ่นมาฝาก เอามาสู่กันกินนั่นล่ะ มันอยู่ก้นถุง เอาออกมากินเอาบ่เห็นที่แรก จกบ่ทันได้ถึงอันก้นถุงอันนะมัน ผักบุ้งมันอยู่ก้นถุงก็เฮาก็มาเห็นนี่ ผักเพิ่นหลายอย่าง เพิ่นเอามาฝาก จำมันชื่อหยังดอก คือผักกะแยงนี่พี่น้อง กินเดียวกันกับผักกะแยงเลย อันนี้ภูข้าว แซ่บอยู่แซ่บอยู่ กินแบบลูกทุ่งนะพี่น้อง กินแบบผู้ดีมันบ่ค่อยแซ่บดอก สิมาใส่ช้อนใส่ตะเกียบ ฝากก็กิน โอ้ แต่เที่ยวนี่หอยจ่อยแหน่จักหน่อย ซื้อชุดก่อนนั่น โอ้ คือว่าอ้วนเต็มฝา เต็มฝา ผักบุ้งเพิ่นปลูกเอง อ๋อ ไหวบ่พี่น้อง ไหวบ่ หอย 2 กิโลสิหมด หังแซ่บอยู่ดอก หังแซ่บบ่ท่อเมืองไทย สิถอยแล้วพี่น้อง สิได้ถอยแล้วล่ะ โอ้ย แซ่บอยู่ดอก ซื้อมาตั้งแพง สะตอก็ห้าฝัก 10 ยูโร สิยกธงล่ะพี่น้องเอ้ย บ่หมด บ่หมดก็ได้กินมื้ออื่นล่ะพี่น้องเอ้ย ยกธงยกธงมื้อนี้ เอาไว้กินมื้ออื่นต่อพี่น้อง นะ ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ติดตามชม จั่งใดกะอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ ช่วงนี้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้อง ช้าแหน่จักหน่อยกะอย่าว่ากันเด้อ ช่วงนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง